ก็เธอก็จะหลายคนเขาคนเดียวอยู่ในดงคนสวย
เขางามก็มู่นะ ไปแล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe
นี่สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกันเนาะเพิ่นเห็นต่างๆนะเพิ่นไปติดจักรจันทร์จ้าเพิ่นว่า สบายด
สบายดี
ี
พี่น้อง
จ้าอันนี้
เห็ดบางตั้งที่ไปติดจักจัน
<laughs> คุณนะ เกี่ยวหมักฝรั่งใส่ติ
บ่น้ำย่างเดือ
น้ำยางเดือ น้ำยางเอื่อยนะเอื่อย
กุกเดือ น้ำมันพืช
เอามาใส่บางตั้งนี้
เอามาใส่บางตัง
อืม ตะกี้ยังว่าเคี่ยวหมักฝรั่งเห็ดได้ท่านผู้ชม
น้ำย่างเดือนี่
<laughs> น้ำยางเดือป้ามันบดนุ่ยๆตุ้ยๆเพิ่นบอก
มันติดแล้ว
อ๋อ
โอ้
ติดขนาดเลย
อืม น่ะ
ปกปักปกปัก <laughs> ผู้ได้ไปติดจักจั่นเอื้อยเจ้านะ
สิไปติดเองแล
เออไป้ติดโคกได้บัด
ว พี่แหละโคกพี่
เออเอามีซองบ้าง
นี่เด็
ป้าบ้านตัวนี้เอื้อย
นี่
อ๋อเหนียวคักเหนียวไหนตัวนี้อ้าว <laughs> ลามปามลามปาม
พี่พี่ทูจะแค่พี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 ่
อืม เพิ่นเพิ่นร้องบ่ได้เด้อเนาะคนนี้เนาะ
บอกบ่เป็น
เออเพิ่นร้องบ่เป็น
ปากเป็น
อืมแล้วก็มีลูกบ่
มีแล้วจะได้ลูกเขย
ป้าแล้วเราได้ลูกเขยแล้ว <laughs>
ลูกเราแหละสองคน สองคนผัดตายผู้หนึ่งยังผู้หนึ่ง
เออ อืม ไปทางไหนเถอะลูกเจ้าสามีเจ้าไปทางไหน
ไปหางัวตัว
เออ หางัวหาควายแล้วเนาะ
หางัว
ไปท่านผู้ชมเดี๋ยวห้าสิบห้าท่านผู้ชมไปเบิ่งผักคะก่อนว่าสิได้หรือบ่ไปเลยจ้าเดี๋ยวตามกันไป
เออ
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมที่เคารพไปเบิ่ง ผักคะอุ้ยตายเด็กน้อย แดดไหน ป้าดอายเฮา เฮ็ดยังไง สมรส ไม่ใช่รถสิเชื่อมบ่
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
อืม ไปนำพาไปเก็บผักขา อีลอยอีหลาคำแพงสบายดีเห็นนะลูก
สบายดีพี่น้อง
นี่ไป คน มายำได้กับผู้นี้แหละ <laughs> คนนี้ละจ้า พาไปเก็บตลอดเลย ไม่ใส่ลูกผักขานะ อันนี้ปะ โอ้ยประมาณมันเบิดแล้วบ่ลูก ป้าทางนี้เห็นยังได้เนาะทางนั้นเนาะ ฟันพื้น อืมตะกี้แท้นี่หุกโขกเนาะแป้นบัดเลยเนาะ โอ้ยอดผักขา <laughs> สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน มาเก็บผักขาแต่ยอดผักขาน้อยน้อย
จะจิบ่เห็นเลย
หรือว่าใส่หรือมาถุงมาบัดนี้นะเอ้า เอาเป็นไงเดี๋ยวค่อยไปหาคอถุงใส่เอา
ป้าแมวบ่มีโทรป้าแมวมีโทรศัพท์แต่เฮาก็มี มีแล้วเด้อ ซื้อละ
เอาไปใส่แกงทำไมพ่อหอมนะนางเนาะ
<laughs>
บ่พอกินต่อพอหอม
ออกไปทางนอกแล้วบัด
<laughs> นายเห็นป้าอีกบ่ลูก
เห็น
อืม อืม นี่เพื่อนใครไหนมีผักขาเหรอ
นี่
ชาวบ้านเพื่อนใครมีผักขาอีก
เด้นะโคปะแก้วแล้วก็
ฮะ
โคปะแก้วนะจะมีบ่มีนั่นน่ะ
ต้นปลาแก้ว
โดย เฉพาะมาเก็บผักคาได้พี่น้องเอ้ยนี่นะ
สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งผักขานำกัน ตลอดบ้านนะบ่อไปนำ อันนี้สวนยา
อันนั้นก็สวนดอกไม้ อันนั้นก็ดอกไม้
ดอกคูณ ดอกคูณเสียงแคนใกล้สงกรานต์แล้ว
เดี๋ยวก็ฮอดสงกรานต์เดี๋ยวก็ได้เล่นสงกรานต์ อย่ามานะวู้
มาน้ำโลดมาน้ำโลดมาเก็บผักขาซอยเออผักขา ผักขา
แม่นี่พี่น้องเพื่อนร่างใหญ่แท้ๆนี่
ความสุข ความสุขของสุเพิ่น
แน่นี่เบิ่งแน่นี่ความสุขของสุเพิ่นนะความสุขของสุเพิ่นก็ต้องเป็นแน่นี่นี่ก็สวนมะข้าวโพดงามแท้ๆมะข้าวโพดเพิ่นก็ได้
อันนี้สวนมะข้าวโพด อืมงามเนาะมันคนบางใหญ่เลย
โดย
พืชผักสวนครัว
เพิ่นวันนี้เพิ่นวันนี้เพิ่นว่า
พามาหลอบ พามาหลอดชมบรรณบ่อ อันนี้เพื่อนผู้ได้เคยงามแท้
โอ้กะอันเพื่อนลุงแอ
เพื่อนลงแอร์โอ้งามเนาะ
โดย โดย
เราเห็นงามให้เฮือนจังสินะ
เพิ่นก็งามเพิ่นก็งามแต่ว่า
เอ อ อันนี้เฮือนไผสรุปอันนี้นะ
อันนี้นะเพื่อนอันเข้าอันห้างเพื่อนเพื่อนเขาเอิ้นปุ้ยเห็นเด่นอาหารเขาเจ้าก็ห่านขายเพอห่านขายหยัง
อ๋อ
อันนี้ก็ผักขี้เหล็ก
แม่นผักขี้เหล็กหากบ่มีคนอยู่บ่ลูกอันนี้
ยามยามกลางคืนเขาเจ้าจะมานอนในนี้
อ๋อ
ถ้าหนูไปจากมีคน
ป้าถ้ามีไกด์แนะนำแนะนำหมู่บ้านเด้อโอ้หมู่เฮาไปหาบ่ได้ยากเด้อหมู่นะ <laughs> แนะนำบ้านแนะนำบ้านนี่
นี่ก็เฮือนนางโลดนี่นะ
ฮะ
นี่เฮือนนางโลด
เพื่อนนางโนด
นางโลด
นางหลอดอ๋อ
อันอันนี้ก็เฮือนไม่เฒ่า
อืม
นี่ก็ห่านห่านอันซาซาหัว
ไม่ใช่ห้างเสริมสวย อ๋ออันนี้ห้างเสริมสวยบ่
อันนี้ห่าน ห่านอันห่านซาหัวอันนี้นะ
อืม
ผู้เด้ผู้ห่านอันห่านอันขายกระเป๋าขายเสื้อนางงามงาม
อืมม่วนเสียงเด็กหน่อยห้องจะแซว
อย่าเหาะอะไรสูงมันเป็นทางเอง
อันนี้เพื่อนผู้ใดสรุป
อันนี้เพื่อนอันเพื่อนเพื่อนแม่ใหญ่เพื่อนแม่ใหญ่ชอบดิ
ยังไม่ยังทะบิกอ๋อ
เด้นี่เพื่อนเพื่อนที่เฮาสิมาเก็บผักคาต่อนี่นี่เพื่อนอันนี้
อันนี้ห้องการเป็นบ่
อันนี้นะศาลา
ศาลา
อันนี้ก็ดอกจำปา
ดักจำปา
จะเลยกระเจ็บเหยาะดอก เด้อาหารเขาเจ้ากัน
อีกก็เลย
เด้นี่หมองหมองค่ะหมองอัน เก็บผัก นี่เฮือนเก็บผักขา
อืม
เฮือนชิ้น ว่ามันเจ็บเดี๋ยวบอกอี
อย่าพูดอีนะลูกมันไม่น่ารัก
มันไม่น่ารัก
ดอกคูณสวย ดอกคูณงาม อุ้ยดอกคูณงามงาม
ถ้าเราคุณงานสวย ถ้าที่เขาขี่เสบอนเด้อ ถ้าก่อนที่เขานอนที่บอน กำลังมาเก็บผักขา กำลังมาเก็บผักขา
มาขอผักขา
เขาใส่หยัง
ใส่แก้หน่อไม้จ้ะ
ใส่แกงหน่อไม้
โอ้ยไปเฮือนไผผักขากันเยาะเยาะแย่ๆเนาะ
เออเยอะๆแยะๆแล้วมันบ่ยังเด้อ
อืม
อันน่ะ หัก คนแกงหน่อไม้หลาย
อันนี้ พี่แจบค่ะ
โอ้ยเอาไป
ลง YouTube
ก่อทางไหนนี่ลูก
จักลูกกับโบหูทางเขา
เขาแล้วก็ขานก็
เดี๋ยวนี้มาขอทางที่สั้นปอกกัน ลายสมัคร
ร้ายขนาดพักก็อู้ปะนะเกิดอยู่ในหุ่นอู้
พักกันนี้ คือจะเชิงลงคาเลย
เป็นข้างหลังคา
เกิดจะทั้งหำเลย
อืมร้านก็
เออ
เพิ่งหำ
ผู้ใดหำน่ะฮะ
เวิร์ด
ผู้ใดเป็นคนหำน่ะฮะเปอ
เด่นนี่นี่นี่เสือแดงนั่น
ทั้งเสือแดงเสือขาว
ไม่ถึงกันนะ สมัครได้นั่นน่ะ
สมาชิกสมาชิกน้ำหนา ไปลูกไปฮะ <laughs> แอปเปิล แอปเปิลบ้านชิบเจ้าได้นี่นะ <laughs> มะม่วงหาวมะนาวโหจ้าไปกินกับไปกินไปกินสมอะไรเนาะ
เอาละ
เออ
พี่ใกล้นี่ละไล่หลาย
มะม่วงนี่เอ่ยไอ้หมากอันนี้เอ่ย อืม
แล้วเจ้าหาลูกเก็บไปเขาได้เขาไปขาย
กิน ไอ้เบิร์
ป้าด ลองซิมมึงดู
จับไป
แซ่บไหน
มันเสียเอา เขากินกับอันนั้นเขาหัวแซ่แล้วก็เหี่ยวกิน
เปรี้ยว เขาขายแถวกรุงเทพเนาะนวลบางแดง
ปิดกินปิดกินป้าป้าเอ้ยร้านเจ้าน่ะปิดกินปิดกิน
อืม ทุยเปรี้ยว
มันประทานใหญ่ค่ะว่ามันใหญ่ทำโปรตีนใช่ไหม
อืม ไปกินกับก้อยแจ่วหวานสดใสสดใส
อืมยามพ้นน่ะมันเป็นมันหน่วยใหญ่ยามนี้ของยามแล้งเนาะ
อืม
ผูกหมาเส้นนี้ให้เป็นไง
อืม
มีหอมหมูแดง
ตั้งมาหาภาษาลูก
แม่นเอ้ย แล้วเฮาอยู่พี่เฮาก็บ่ได้พักเนาะเฮาก็สิไปไปเก็บทางอื่นต่อ
หา
ไปเบิ่งทางอื่น อู้สมาชิกคันในเสียงดังขนาดเลย
นี่ก็ห้าเด้อ
ไม่ใช่ไปทางใดลูก
พี่ไปทางพี่
บ่
แล้วก็ดิ ทางนั้นห้า
เอาทางใด
นี่ไปทางนี้ ไปทาง
เสียดยังเนาะไม่ใหญ่เนาะ เออ เออเฮือนเราเห็นได้ในกระดังคักเดี๋ยวนั้นนังเย็นเอ้าอันนี้น้ำกอกบ่ มาทางกลาง
ตะกี้พูน
เออก็จะบ่ได้ทมมัน
บ่แล้วออก
บ่เสีย เอ้ากดยังวะ
อู้ควันไฟใหม่ยัง
อ้าว อ้าว เฮ้ยเอาเอา
บายเล็กน้อย
เอา
มักยมมาลอยนี่นะ
อืม
กินมักยมกับ
โอ้บ่ต้องถามดอก
คุณได้ไปเฝ้าอีหยังได้เนาะควันกลุ่มๆ มักยมหวาน
เฮือนเฮือนร้านกับมีหมึกยมหวานนะ เฮือนร้านนี่ก็ไปกุกสองกุก
อืม
เด้ในห้านนี่
เพื่อนที่ลอยขาย
นี่เฮือนหลังนี้ โอ้หลังนี้แล้ว
ระวังลูกรถรถลูกรถรถไฟ
รถเด้อรถเด้อ พี่พี่ พี่พี่
ว่ายังทางนั้นบักปึ๊ก เขาจะมาทางนี้
แล้วเฮาก็สิโง่ไปทางเก่าแล้วเฮาก็พุ่นทางนั้นแฮกก็เฮือนหลังงาม
เพื่อนนี่สิ
อ้าบักพริกเนี่ยหลายแท้ๆพี่น้องเอ้ยมึงได้นี่เพิ่นไกลไกลทางไป มีผู้สาว
บ่ไหว้น้ำขี้ฝุ่น
ยัง
แลนด์ลอร์ดแบบอยู่บ้านนอกเนี่ยแบบว่าสุดๆเลยขี้ฝุ่น เพื่อนใดก็ลูกขายเฮ็ดน่ะ
เด้เด้เฮือนหมองตำผูกนะ
เอ้าเจ้าคือบ่บอกใส่อีกอ่ะแพง
อ้าก็นึกว่า ก็นึกว่าเจ้าสิมาซื้อเฮือนหลังนี้ ป้าสิซื้อจักพัน
สี่สิบพันกีบ
ทำไมชื่อเยอะจัง
เอาเขาซื้อเท่าไหร่จ๊ะ ซื้อเท่าไหร่คะ เท่าไหร่
ซื้อ ซื้อเหมือนป้า
ห้าบาท
ป้าว่าวนั่นแหละ
เนี่ย
บาท ลูกขี่ลูกขี่รถจีแตนนั้นมานำ ซื้อ
<laughs> เพื่อได้กระแกงหน่อไม้เนาะ เออ
บัก บน อันนี้
มาเด็กเหม็น
เจ้าของสวน <laughs>
มึงเห็นหรือบอกก็พักขา
อืม อุ้ยอ้อย ต้นบักไงนะ ให้สมาชิกเก็บไป <laughs> โอ้ยมันบ่มีหรอกลูก พอละปะปะ มันแห้งมาแล้ว แม่นเห็นมักหุ่งหน่วยนะงามงาม โอ้เขาจะติดแอร์อีก ย่างเอาทางนี้ดีกว่า
โอ้ โหโอ้โห
สอมประตูหัวติพี่อ้าย ดะบ่าวหรือพี่อ้ายก็ ฮะเขาต้องอ่านแล้วนะได
เบา
ดะบ่าว <laughs> นะบ่าวเนาะบ่เป็นพี่อ้ายลืม
เออเอาเอาเข้ากงแล้ว
เราส่อม เราส่อมรักหัวเรา อันนี้ชีวิตประจำวันของบ้านนาบ่อเนาะอันนี้เนาะก็คล้ายๆกันกับบ้านเฮา
บา
บ่ามันห้องห้องห้องเอื้ออยู่มันแบบมันห้องตามหน่อยใหญ่ตามมันได้เขาแล้ว
เฮ้อพุงโชว์พุงสวยๆเราอะ
สบายดี พี่น้อง
เลย
อืม อืม
ไม่ใหญ่ซื้ออะไรก็ไม่ใหญ่
หืม
ไม่ใหญ่ซื้ออะไรก็
คอยนี้
โดย
แม่พิมพ์ คอยอยู่พุ่นได้
แม่ แม่พิมพ์เพิ่นบ่ได้อยู่พี่หย่าหย่า
เอาเพิ่น
อยู่พุ่น
เสาแก้ว
อ๋
อยู่
อยาเสาแก้ววะถ้าบ้านอันยังก็บ้าน
บ่ต้องนะครับ
บ้านนะคะ
บันดงนาขาม
เพิ่นลงมายามลูกไผ่เพิ่น
อืม เมืองยังก็บันดงนาขาม
พุ่นแหละ
เมื่อเมื่ออาจจะพรบ่
เมืองใหม่
เมืองอัศพรบ่
เมือง เมืองอาจจะพังทอง
เมืองอัศพังทองอืม
เมืองอาจจะต้นพุ่นแค่แค่อยู่พุ่น
อ๋อ โดย
ข้างหมอขาว
<laughs>
พ้นออกมาหาก็ได้คู่หนึ่ง
โอ้หมองหนึ่งข่าวเอื้อยนี่
บ่ทันได้แล้วดอกเพื่อนก็ได้ขนาดนี้ก็เท่ยังบ่ได้
มันละงามเดี๋ยวนี้นะ
เอาไปได้ยังไง
เป็นครัว
บอก ฮะ ดูจะเห็น เออ ลูกป้า
ผู้สาว
อัน
แต่ผู้สาวลูกแต่ผู้สาวลูกเมียเขาเนี่ย
สวัสดี น้องมาแต่เมืองแต่บ้าน
<laughs> นี่ หลานสาว อันนี้ก็หลานสาวคือกัน นะ
สบายดี
ผู้สาว เอามามาถึงได้กินน้ำแล้วสมั
จะเป็นมุมเนาะ
<laughs> หลังจากที่เขาไปเก็บผักคามาแล้วแต่เขาบ่ได้ผักคาเลย ได้ผักคาอยู่น้อยเดียวว่าสิแกงใส่หน่อไม้ อันนี้ไก่น้ำเที่ยวของหมู่บ้านนะบ่อ <laughs> มายามใดกระเทียนหนาหุ่นยามนั้น อันนี้เป็นเหลนสำเหลน คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนได้อท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ ว่ายังบ่ลูก <laughs> ยืนเจออยู่ พูดอะไรไหมคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ สบายดี